เอาแล้วมึงเอ้ยจัดมาสามร้อยสามสิบเจ็ดคูณแปดรัวๆยิกๆไปเลยเอาแล้วมึงคูณสิบจัดมาโอ้โหเต็มเครื่องกระเบื้องร้าวเลยนะมึงเอ้ยปังบุนิเย่นะจัดให้นะคูณหลายๆไปสองข้อที่มึงต้องทำคือ แก้วแก้วแก้วแปดแปด สวัสดีครับผมนะฮะอยู่กับแอดโกนะจ๊ะวันนี้นะเออนะมาอยู่กับแก้วแปดแปดนะฮะวันนี้ ทุนห้าร้อยฮะวันนี้นะอยู่กับสล็อตพีจีนะครับผมนะ สายทุนน้อยนะฮะค่อยๆปั่นกันไปปั่นกันไปเรื่อยๆนะฮะ วันนี้แอดโกก็จะมา ลุยกับ สล็อตพีจีนะฮะหรือพี่ไก่จ๋านะฮะ <laughs> เฮ้ยแม่งมีคนขอเข้ามาเยอะนะเว้ยทำเป็นเล่นไปนะ เออวันนี้แอดโกก็มาลุยให้เลยนะกับทุนน้อยนะจ๊ะ บวกเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ แต่ขอแค่บวกพอนะฮะ แอดโกเป็นคนที่แบบเล่นไม่ได้โลภมากนะครับเล่นแค่แบบ พอมีกำไรก็พอนะฮะเราเน้นความเป็นจริงฮะเราไม่ได้แบบ ต้องแบบทุนห้าร้อยไม่ต้องแตะเป็นแสนอะไรเงี้ยฮะเออมีคนขอมาเหมือนกันนะว่าทำไมไม่ทำคลิปแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยบอกเลยว่าทำไม่ได้ฮะ <laughs> เออนะ แอดโกแม่งเน้นแบบ ความเป็นจริงอะ ทุนห้าร้อยแม่งบวกสามพันแม่งกูก็ดีใจแล้วนึกออกปะเออไม่ต้องไปมองถึงว่าทุนห้าร้อยบวกเป็นแสนอะทุนห้าร้อยบวกสองพันให้ได้ก่อนนึกออกไหมฮะ เล่นอย่าไปโลภมากฮะเล่นแค่พอสนุกสนานนะเล่นแค่พอได้เงินนะฮะ ไม่ต้องหวังรวยนะ <laughs> ก็ฝากด้วยนะฮะไปครับพี่ไก่จ๋าวันนี้เราสตาร์ทกันที่ bet แปดบาทก่อนเลยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะฮะแก้วแปดแปดนะจ๊ะ เออแอดโกเลยมันลุยเลยนะฮะแก้วแปดแปดแม่ง ถ้าอยากให้โตนะครับบอกก่อน นะฮะ มีจัดกิจกรรมมาทุกวันนะฮะก็สามารถเลยกด มารับกันได้นะฮะ ลิงก์ใต้คลิปเลย เดี๋ยวจัดให้นะฮะ เล่นอย่าไปโลภมากฮะเอาตามความเป็นจริงไปเลยนะฮะ ขอแค่บวกฮะเล่นขอแค่บวกนะ ก็ บอกไว้ทุกคลิปนะฮะสำหรับคนที่มือใหม่ที่หัดเล่นนะฮะ หรือว่าจะเป็นคน เก่าหรือว่าคนที่เล่นมานานแล้วก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าเล่นคุณโลภมากเมื่อไหร่นะฮะโอกาสที่คุณจะหมดตัวนี่แม่งโคตรสูงเลยบอกให้นะ <laughs> เออนะตอนนี้ก็ยังตามทุนอยู่เล็กน้อยนะฮะสตาร์ทกันไปเบาๆก่อนนะฮะก็ bet แปดบาทนะจ๊ะพี่ไก่จ๋าอืมเอาแบบสวยๆเลยนะพี่ไก่นะเอาแบบ combo แบบแม่งเต็มจอไปเลยนะ <laughs> เออวันนี้บวกทั้งสี่ห้าห้าพันก็จะเลิกแล้วนะถ้าเป็นไปได้นะฮะ <laughs> เออบวกเท่าไหร่ก็เอานะเล่นเกมแบบนี้นะฮะทุนมากทุนน้อยไม่เกี่ยวฮะ ทุนมากก็หมดได้ฮะบอกเลยทุนน้อยก็สามารถบวกได้เหมือนกันถ้าไม่โลภมากนะ โอ้โห combo ดอกนี้จัดมาแปดสิบสามบาทนะคูณสามไปอือหือจัดมาเท่าไหร่ฮะ กรุบกรุบไปก่อนนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะฮะโอ้ยแค่นี้ก็นะ ได้ค่าข้าวแล้ววันนี้นะฮะ <laughs> ได้ค่าแท็กซี่แล้วนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยโลภมากไม่ได้นะเล่นนะนะ แอดมินโกก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ เล่น ต้องรู้จักเล่นฮะ เออเล่นแล้วไม่เดือดร้อนใครแม่งเล่นไปเถอะนะ เออ แต่ถ้าเล่นแล้วเดือดร้อนคนอื่นไม่ต้องเล่นนะฮะ <laughs> นะการเล่นแบบนี้แม่งมีได้มีเสียแอดโกก็ฝากไว้เลยนะมันมีได้มีเสียครับเป็นเรื่องปกตินะถ้าคุณคิดว่าคุณจะมาเล่นแล้วคุณแบบจะบวกแม่งอย่างเดียวนะมึงไม่ต้องเล่น <laughs> จบฮะนั่งอยู่เฉยๆดีแล้วฮะแต่ถ้าเล่นแล้วรู้ว่ามีได้มีเสียเล่นแล้วไม่โลภมากอันนี้แนะนำเล่นได้ นะฮะมีกำไรนิดหน่อยนะ เออแต่ถ้ามันมีโอกาสถ้าเราแบบแม่งดวงดีจังหวะได้เวลาได้แม่งฟุกขึ้นมาแม่งเออทุนห้าร้อยบวก สี่ห้าหมื่นบวกเป็นแสนอันนี้ก็ถือว่าโคตรเฮงนะแต่ถ้าจะไปหวังแบบ ต้องแตกสี่ห้าหมื่นทุกรอบแม่งบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะ เออแอดโกก็ทำให้ดูไม่ได้ด้วยนะฮะ <laughs> เออแล้วแม่งเราเล่นเอาตังค์เว้ยนะเราอย่าไปซีเรียสอะไรมันมากมายนะไป bet สิบสองบาทกันไปก่อนนะ เออคูณมาเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยฮะ bet น้อยก็ต้องเก็บทีละน้อยนะแต่ถ้าจังหวะแม่ง combo มาหรือ free game มาเราอาจจะบวกเยอะก็ได้นะฮะสายทุนน้อยนะจ๊ะ ใครที่หาบ้านเล่นอยู่นะฮะแก้วแปดแปดเลยมาแอดโกจัดให้นะฮะลิงก์ใต้คลิปเลย มีกิจกรรมทุกวันฮะแจกกันทุกวัน อืมนะฮะ ไปลุยกันได้ อยากพูดคุยกับแอดโกนะจ๊ะแอดเข้ามาเลยฮะที่ไลน์แก้วโบนัสนะฮะเออแอดโกเป็นคนตอบเองนะ เชื่อมาเลยฮะ รับไม่อั้นจ้ะมาเลยนะเดี๋ยวแอดโกดูแลเองนะฮะไป auto spin ไปเลยฮะสามสิบรอบแล้วจ้ะ เฮ้ยมาดิ อีกตัวดิไปขออีกตัวเดียวไปฟรีเกมมาอีกตัวเดียวไป เอ้ยเข้ามาเลยวะโอ้โหแม่ง ว้าวเฉยไอ้ได้นี่หว่า เออไม่มัน scatter มันต้องสามตัวนี่หว่าถูกปะเออ ไป โอ้โหยังเงียบอยู่เออจัดมาสามสิบแปดบาท เกมไก่นี่มันก็จะคูณไปโอ้โห combo ดอกนี้คูณสี่นะจัดมาหกสิบสองเอาแล้วมึงเอ้ยจัดมาสามร้อยสามสิบเอ็ดคูณแปดรัวๆยิกยิกไปเลยเอาแล้วมึงคูณสิบจัดมาฮะโอ้โหเต็มเครื่องกระเบื้องแล้วเลยนะมึงเอ้ยปังบูนิเย่นะจัดให้นะคูณหลายๆไปโอ้โห free game ดอกนี้นะฮะทุนน้อยนะจ๊ะ bet สิบสองบาทเข้า free game นะแตกสะบัดช่ออีกแล้วนะจ๊ะโอ้โหแก้วแปดแปดนะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเอ้ย แหมเสียงนี้แม่งดูดตีนจริงเลยบอกให้นะเสียงแอดโกเนี่ย <laughs> เฮ้ยสรุปยอดหน่อยนะจัดมา แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะโอ้ยไม่ธรรมดานะ ถ้าสมควรที่จะพอนะบอกก่อน <laughs> สมควรที่จะพอนะจ๊ะนะสายทุนน้อยเนี่ยมึงเล่นแค่นี้พอนะแอดโกฝากไว้ด้วย เล่นแค่นี้ มึงไม่ต้องไปโลภมากอะไรมากมายนะเนี่ยมึงมีทุนห้าร้อยมึงบวกแปดพันแล้วแหละมึงจะเล่นทำขี้เกลือทำขี้สวรรค์อะไรอีกอะฮะ <laughs> ถอนแล้วจ้านะเอาเงินเข้าเป๋าดีกว่าถูกไหมฮะเออแม่งมึงโลภมากเมื่อไหร่นะมึงหมดมานั้นแหละฮะ บอกเลย <laughs> โลภมากไม่ได้นะฮะตอนนี้ก็บวกมาที่แปดพันแล้วนะจ๊ะ นะ เออเล่นแค่แป๊บเดียวนะ แล้วก็ต่อถอนอีกสักหน่อยนะแอดโกก็จะถอนแล้วนะฮะ พอใจนะฮะทุนห้าพันนะ บวก เอ้ยทุนห้าพันมาทุนห้าร้อยถูก ทุนห้าร้อยนะบวกมาแปดพันนะเดี๋ยวกดต่ออีกสักหน่อยแล้วก็จะถอนแล้วนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะกดติดตามไว้ด้วยนะช่อง แอดโกเองนะกดติดตามกด subscribe นะใครอยากลุยแม่งลิงก์ใต้คลิปเลยดีกว่านะ ฝากไว้ด้วยติดตามพูดคุยกันได้ฮะ add เข้ามาเลยนะจ๊ะแก้วโบนัสนะไลน์นะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ add กันเข้ามาได้เลยนะ ไปกดต่อยสักนิดฮะเดี๋ยวจะพอแล้วนะจ๊ะ บวกมาแปดพันนะสวยๆอย่างไรก็บวกแปดพันนะเดี๋ยวหมุนเล่นไปก่อนนะ ขออีกสักหน่อยนะ เออวันหนึ่งอะเล่นแม่งไม่เกินสิบห้านาทียี่สิบนาทีพอนะไม่ต้องไปเล่นเลยเอ้ยแม่งจะเลิกอีกแล้วว่าแม่งตีเกมมาแล้วปิดฉากแน่นอน <laughs> เออมาดิ บวกแปดพันแล้วนะแม่งอันนี้คือโบนัสเราล้วนๆเลยนะ เออมา ดูดิแอดโกแม่งจะซัดเท่าไหร่วะรอบนี้นะ <laughs> แต่พอแน่นอนนะจบฟรีเกมนี้เลือกเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นแบบโบนัสมหาเฮงไปแล้วกันนะ อย่าไปโลภมากนะฮะเล่นสอนเลยมึง ข้อเดียวที่สองข้อที่มึงต้องทำคืออย่าโลภมากนะ เออมึงต้องพอใจกับสิ่งที่มึงได้เว้ยแล้วมึงจะเล่นได้แบบยาวๆแล้วไม่ต้องดราม่านะฮะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วจบฟรีเกมวันนี้ลงแล้วฮะบวก แปดพัน แน่นอนนะครับผมนะ ฝากกดติดตามทักเข้ามาได้นะฮะ ไปเถอะ บวก แปดพัน ทุนห้าร้อยไม่โลภมากนะจ๊ะ พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ